Hello everyone, welcome to English class ค่ะ กับครูฟ้านะคะ ในคาบนี้เราจะมาเริ่มทำใบงานที่ให้นักเรียนไปเลยนะคะอ่ะดูอันแรกให้นักเรียนอ่านพร้อมกันเลยค่ะ คำสั่งให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ เขียนโจทย์แล้วตอบคำถามให้ถูกต้อง พร้อมกับขีดเส้นใต้แต่ละข้อให้เรียบร้อยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ข้อ สอง ค่ะ Today is Monday ความหมายก็คือว่า วันนี้วันจันทร์ What day is tomorrow? แล้วพรุ่งนี้วันอะไรคะ วันนี้วันจันทร์ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะ วันอังคารถูกต้องค่ะ ภาภาษาอังกฤษก็คือ Tuesday ฉะนั้นเราตอบให้เต็มๆไปเลยว่า Tomorrow is Tuesday ต่อไป What day was yesterday? Yesterday ก็คือวันอะไรคะ อ๋อ เมื่อวานนี้ ก็คือว่าวันเมื่อวานนี้วันอะไร ตอบพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ พรุ่งนี้วันอังคาร ฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็เป็นวัน วันอาทิตย์ค่ะ ในตัวในโจทย์เขาบอกว่า yesterday was Tuesday ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ ให้นักเรียนแก้ไขนะคะ ครูอาจจะพิมพ์โจทย์ผิดพลาดต้องขออภัยเล็กน้อยนะคะ ฉะนั้นเราเปลี่ยนเป็นวันอาทิตย์นะคะ คือ Sunday โอเคค่ะ นี่คือโจทย์ที่ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สาม ให้นักเรียนฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนไม่รู้คำศัพท์เลย เวลาทำแบบฝึกหัดหรือเวลาไปอ่าน เราจะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ อย่างเช่นอ่ะเรามาอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค everyone repeat after me โอเค ให้ทุกคนอ่านตามครูนะคะ Yesterday เมื่อวานนี้ Today วันนี้ Tomorrow พรุ่งนี้ What day is today? วันนี้วันอะไร What day is tomorrow? พรุ่งนี้วันอะไร What day was yesterday? เมื่อวานนี้วันอะไรค่ะ และข้อ สี่ ก็คือให้นักเรียนหาคำศัพท์นะคะ วงกลมล้อมรอบในการทำใบงานนะคะ โอเค good ต่อไปนะคะะเปิดหน้าถัดไปได้เลยค่ะ อันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ โอเค โจทย์ขึ้นมาแล้วนะคะ โอ้ sorry อ่ะ ดูข้อแรกก่อนนะคะ โจทย์เขาถามว่า Today is Monday วันนี้วันจันทร์ What day is tomorrow แล้วพรุ่งนี้วันอะไรล่ะคะ วันอังคารถูกต้องนะคะ What day was yesterday แล้วเมื่อวานนี้วันอะไรนะคะ วันอาทิตย์ถูกต้องค่ะ ต่อไปเราไปข้อถัดไปเลยนะคะ ข้อถัดไปข้อนี้นะคะ เขาถามว่า What uh, today is Thursday วันนี้วันพฤหัส วันพฤหัส แล้วพรุ่งนี้อ่ะวันอะไรคะ What day is tomorrow ตอบพร้อมกันเลยค่ะ Friday good ตอบให้เต็มๆนะคะว่า tomorrow is Friday จุดด้วยนะคะ ใส่จุดด้วย อย่าลืม full stop ต่อไป What day was yesterday วันนี้วันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์ไปแล้ว แล้วเมื่อวานวันอะไรล่ะคะ วันพุธถูกต้องค่ะ วันพุธภาษาอังกฤษก็คือ Wednesday ตอบให้เต็มๆนะคะ ก็คือ yesterday was Wednesday Wednesday สะกดไงคะ W E D N E S D A Y จุด full stop ด้วยนะคะ อันนี้ครูอาจเขียนไม่พอนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ย่นไปด้านหลังเกินไปให้นักเรียนย่นมาด้านหน้าหน่อยนะคะ หรือถ้าหากนักเรียนเขียนไม่พอก็ให้เว้นบรรทัดถัดไปได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ข้อต่อไป Today is Tuesday วันนี้วัน วันนี้ วันอังคารอ่ะแล้วโจทย์ถามว่า What day is tomorrow พรุ่งนี้วันอะไรล่ะคะ ถ้าวันนี้เป็นวันอังคาร ติ๊กตัก ติ๊กตัก ติ๊กตอก วันพุธ อ่า วันพุธก็คือ Wednesday ตอบพร้อมกันเลยค่ะ Tomorrow is Wednesday จดด้วยนะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะ What day was yesterday? แล้วเมื่อวานวันอะไรล่ะคะ วันนี้วันอังคาร พรุ่งนี้วันพุธ แล้วเมื่อวานวันอะไรอะคะ วันจันทร์ Good ถูกต้องค่ะ ตอบเลยค่ะ Yes Thursday was Monday โอเคค่ะ ง่ายไหมคะนักเรียน Easy easy เลยค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ อ่า เหลืออีก สาม ข้อให้นักเรียนทำด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวอันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างแค่ สอง ข้อนะคะ สู้ๆนะคะ อ่า ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปหน้านี้นะคะ ให้อันนี้ให้นักเรียนหาคำศัพท์นะคะ หาคำศัพท์ของแต่ละวันนะคะ อย่างเช่น นี่นะคะ อย่างเช่น คำว่าอันนี้ด้วยกัน Thursday นะคะ Thursday Thursday คือวันอะไร วันพฤหัส นักเรียนเจออันดับแรกในการหานะคะ ให้นักเรียนหาตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ T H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  เจอแล้วค่ะ T H ตรงนี้ ต่อไปแล้วก็ดูตัวอักษรถัดไปเลยค่ะ U R S D A Y ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบไว้เลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ โอ้โห ครูวงขี้เหร่มากเลยค่ะ ให้นักเรียนวงสวยๆนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็หาให้ครบนะคะ อันไหนที่หาแล้วติ๊กถูกไว้ได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เหลืออีกหกข้อให้นักเรียนหาเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จบการเรียนเท่านี้นะคะ โอเคนะคะ หากใครมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจก็ทักถามครูได้เลยนะคะ โอเคค่ะ Goodbye ค่ะ See you next time. Goodbye.